ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพระเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพระเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพระเจ้าไปในริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพระเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพระเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คาถาและทานประกรณ์ของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่ สิบหก สิบเจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มากหาที่เปรียบมิได้ อาเมน และถ้อยคำของพระเจ้าในวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงระลึกถึงเราอยู่เสมอในวันนี้ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตาม ลูกเอ๋ย จงจำไว้ว่า เรากำลังเดินนำหน้าเจ้า และเดินไปด้วยกันกับเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราประหลาดใจได้ เราจะไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ใดๆที่มากเกินกว่าเจ้าจะรับไหว ลูกเอ๋ย เราจะช่วยให้เจ้ารับมือกับทุกสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญ ในแต่ละวันตราบใดที่เจ้าเพ่งมองมาที่เรา การร่วมมือกันกับเรา จะนำมาซึ่งพระพรอันมากมาย อันเปรียบไม่ได้เลยกับปัญหาเหล่านั้นที่เจ้าเผชิญอยู่ การรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราจะนำมาซึ่งความชื่นบานที่ช่วยให้เจ้าอดทนต่อทุกสิ่งได้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์